The fashion ละเธอว่าเธอจะมีใจหรือไม่ใจว่าเป็นฉันชอบ คนที่ลาลา เธอ เธอได้รู้ว่าเพียงฉันน่ะชอบเธอ หาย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 กินอะไรยัง กินแล้วค่ะ เธอได้รู้ว่าเพียงฉันน่ะชอบเธอ อันยองอันยองอันยอง ใช่แล้ว ดีครับเจนเดี๋ยวครับ มาแป๊บเดียววันนี้จะ มาลบหน้าเหมือนเดิม มาวันกลับก่อน อ่าวันนี้ได้ไหม No วันนี้ฟิวไหนวันนี้จะมาลบหน้า ลบหน้าภายใน สิบนาทีเหมือนเดิม หนูมีกล่อง unbox มาแต่ว่ายัง ไว้เปิดวันอื่นละกันเนาะเพราะว่าไลฟ์นี้ไม่ใช่ unbox อยากดูไหมแต่ฉันเอามาให้ดู อันนี้ของหล่อน นี่ เป็นใช่ไหม แต่ว่าไว้แก่วันอื่น มีสเตอริใช่ไหม ใช่มี มีวันไหนอ่ะ มีวันที่สิบห้าป่ะ ซีเขียนแน่นอน ไหนดูไว้ก่อนว่าฉันเนี่ยมันมีกี่ตัว นี่ อ๋อมันเป็นเหมือนที่หนูแกะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยแต่ว่าที่หนูอะหนูมีอันปกติแล้วเหลือ Secret ที่หนู ยังไม่มี Secret แต่นี้น่ารักนะดูเป็นอะไรไม่รู้ ปลายแบบเป็นคริสต์มาสนะ กล่องสี แต่ของต้องไม่เขียวนะคะ สมาลมาก ตัวใหญ่มากจริง วันนี้ใครไปเที่ยวไหนไหมหรือว่าไปทำงานกันวันจันทร์ ฮัลโหลมาทันไหม ทัน จะลบหน้าให้เสร็จ วันนี้ทำงานเพราะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมล่ะ คลิปใหม่ คลิปอันไหน ติ๊กต็อกเหรอ วันนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย วันนี้ไม่มีซ้อม วันนี้ฉันไปเที่ยวมาแล้วฉันก็ จบวันนี้ตื่นตอนเที่ยง แล้วก็ ไปเที่ยวมากินข้าวแล้วก็ จบจบวัน <laughs> นี่สินะคนที่ไม่มีงานทำ ขอกำลังใจทำงานหน่อยค่ะ สู้ๆนะคะท่องไว้เพื่อเงิน เที่ยวไหน ไปกินข้าวกับเพื่อนมา แล้วก็ถ่ายรูปด้วย <gasps> จะจับ <coughs> สรุปเป็นคนตลกไหม เป็นคนตลอด เป็นคนตลอด เปิดเพลงนั้นก่อน พยายามพยายาม น่าจะอยู่แต่แล้ว ใช่ แมวพีตัวใหญ่ขึ้นมาก ไม่มีงานทำพูดเหมือนตกงาน ไม่ได้ตกงานแต่ว่ายังไม่มี ยังไม่ได้สมัครงาน ทำไมชอบชอบแอบทำชอบชอบส่องว่าแบบอุ้ยใครมาถ้าแบบ มีเสียงแบบรถหน้าบ้านอะไรเงี้ยชอบก็จะโผล่ โผล่มาตรงกระจก ช่วงนี้ดูซีรีส์อะไร ช่วงนี้ไม่มีซีรีส์ดูเลย ฉันไม่ได้ดูซีรีส์เลยอะ ฉันดูเรื่องนั้นอยู่ เรื่องที่โบพี่โบมิลดาเล่นที่เป็นเรื่อง เรื่องที่เป็นไทยๆอะ ที่มันตลกตลกอะ เรื่องอะไรอะปะปี เกี่ยวกับอะไรอะ จริงๆตอนนี้อยากหาหนังจีนดูแบบซีรีส์จีน มันมีเรื่องหนึ่งที่มันกำลังฮิตปะ ที่เป็นซีรีส์จีนที่แบบ พระเอกหล่อๆมีไหม เธอได้รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะชอบเธอ มีเรื่องไหนไหมที่นางเอกสวย มี เอ็ม วี หนึ่งนางร้ายสวยมาก ไปฟังได้นะคะเพลงวาสนาผู้ใด แต่ว่าอย่ากดผิดอันนะคะ มีหลายอัน แกจะไปเล่นเกมบอร์ดเกมในรายการดูออกไหม เล่นถ่ายไปแล้วอันเดียว หนูเพิ่งเคยออกอันเดียวเลย เพิ่งถ่ายไปไม่นาน ประมาณ มาสองอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งถ่ายไป ครั้งแรกที่ไปออกดูออก คิดถึงไลฟ์แบบ ตู้ปลาตอนนั้นมากที่มีแบบทั้งแบบ ที่เป็นทำอาหารแล้วก็เป็นเล่นเกม จำได้เลยชอบ อันที่ชอบที่สุดคือเล่น อาร์ โอ วี แข่งกันแล้วก็แบบ มีทำกะเพราทำอะไรเงี้ย ไม่มีแล้วอ่ะตอนนี้ไม่มีแล้ว ปลาวุ้นจินโอ้โห คิดถึงเกตตลอดเลย เอ้ยบอกผิดคนหรือเปล่าเนี่ย เป็นตัวโดน <laughs> ไม่ ฉันไม่เป็นตัวโดน รอบนี้ฉันแบบ มีรุ่นห้าแล้ว <laughs> มีรุ่นห้าแล้ว ฉันก็รับน้อง คิดถึงตู้ปลาโดดอย่างนานมาก ไลฟ์ทำอาหารเหรอ ทำคนเดียวไม่น่ารอดนะสิถ้าไลฟ์คนเดียว ไม่น่าทำได้เลยอะ ว่าชอบปีให้หนูร้องเพลงได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ให้เต้น TikTok ได้อย่างเดียว เต้น TikTok ให้ เกณฑ์มารีมีจริงไหมแล้วพี่ฟางจะเสียใจไหม พี่ฟางอาจจะดีใจ แต่มารีนไม่ มารีนชอบมุกอื่นค่ะทุกคน ชิปผิดแล้วคุณชิปผิดแล้ว ในไฟเธอแกล้งซินดี้ ถูกต้องแล้วต้องรับน้องรุ่นห้าจะได้แบบ ซินดี้อยู่รุ่นสี่ก็จะรับน้องเหมือนกันจะได้สนิทกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หนูขึ้น stage กับซินดี้ด้วยแบบ เพิ่งเคยซ้อมด้วยกันครั้งแรกด้วย ตลกมาก ซินดี้บอก พี่เกน่าเหมือนเจนนี่ชิวเฮาเลยอ่ะ ก็เรียกพี่เจนนี่ชิวเฮา มารีนกับสาวน้อยเหรอ ฉันไปดูมามารีนทำอาหารอร่อยเหรอ ไม่อร่อยไม่ใช่เหรอ ไปดูมารีนทำอะไร ที่มันตลกตลกตอนนั้นอะ เทรนนี้แต่ละคนเป็นไงบ้างในเซนไฟ มีใครบ้างนะ มิชาหนูรู้สึกว่าแบบ ต้องติดแล้ว เพราะว่า ขึ้นบ่อยมาก ครั้งที่แล้วที่หนูขึ้นครั้งแรกมิชาก็ขึ้นเหมือนกัน ครั้งนี้มิชาก็ขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนน้องไม่ได้เป็น trainee เลยเหมือนแบบ เหมือนอยู่ เอ็น ไฟว์ แล้วเนี่ย ก็ เลิศ ก็มีใคร ซินดี้ รอบนี้ซินดี้ขึ้นทั้ง บี ที เอ็น ไฟว์ เลยก็เลยแบบ หนักหนาสาหัสมาก แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีนะ ใคร หมดแล้วปะ คิดก่อน มิชา เอ็น ไฟว์ เท่านั้น ห้ามให้มิชาหนีไป ฉันจะคุยกับมิชา เดี๋ยวไม่มีเพื่อนคุยด้วยตอน เอ็ม ซี ลูกพี่เหมาะกับทีมไหม ซินดี้เหรอ ต้อง เอ็น ไฟว์ สิ รีวิวแฟนคลับที่ไปดู สนุกมาก ฉันเห็นทุกคนกรีดเยอะมากตอนแพนเค้กเต้น นูจิกี้ เสียงดังสุดๆ ไปงานมาลีไง ไม่เอาเบื่อแล้วอ่ะอยากแบบ อยากคุยกับคนอื่นบ้าง ต้องมีแบบคนให้แบบแกล้ง ครั้งนี้เป็นซินดี้อย่างเงี้ย เหมือนฝันได้ดูปะเกตเป็น เป็นงานดูรอบไหน เกจิกี้มาเมื่อไหร่ ไม่มี แต่จริงๆก็อยากเต้นก่อนสักครั้งนึงในชีวิตก่อนแก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแพลน ซินดี้พูดเก่ง ไม่ <laughs> พูดแบบนับคำได้อะ ตอนซ้อมในห้องคือนับคำได้เลยว่าน้องพูดกี่คำ แล้วใครที่ไปดู stage นะคะก็จะ เห็นว่าน้องตอบ เป็นไงบ้าง ก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นไงบ้าง ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ตลกดีชอบ ไปแล้วนะทุกคนลบหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้ว กูไนล่วงหน้านะครับ เขามีคู่นะมารินซินดี้ จริงเหรอ ได้เดี๋ยวแบบ stage หน้าเดี๋ยวชงให้ บ๊ายบายค่ะมาเจอกัน เจอกัน stage ออลีแล้วก็มี งานจับมืออ๋อหนูได้ชุด ชุด กากากาแล้วนะ ชุดกากากาเป็นวันเสาร์แล้วก็ วันอาทิตย์เป็นสีแดง Original Stage เดี๋ยวหนูลง story ให้ดู แต่ว่าชุดของหนูเองอีกสองชุดหนูยัง ยังไม่ได้เลือก bye bye นะคะ เจอกันงานจับมือ ได้เลย แต่บุญ ฝากมิชัย เอ็น ไฟว์ หรอ ต้องฝากมารีนด้วยหรือเปล่า บ๊ายบายค่ะ